มิเกล อาร์เตตา กุนซืออาร์เซนอลออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกถล่มคริสตัล พาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด มิเกล อาร์เตตา ผู้จัดการทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีม หลังบุกมาแซงเอาชนะคริสตัล พาเลซไปอย่างขาดลอย ห้าต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ยอมรับว่าเป็นกังวลกับอาการบาดเจ็บของบูกาโย ซากา อาร์เตตากล่าวว่าเราออกสตาร์ทได้ดี จากนั้นก็เสียประตู แต่ทีมก็ตอบสนองได้ดีมาก การยิง ห้า ประตูนอกบ้านในลีกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริงๆ เราไม่แพ้มา สิบ นัดแล้ว และเราก็ชนะมา ห้า นัดจาก เจ็ด นัดหลังสุด ซึ่งเป็นชัยชนะที่เราสมควรได้รับทั้งหมด นอกจากนี้อาร์เตตาพูดถึงบูกาโย ซากา ที่มีอาการบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสี่ ของเกมโดยว่าซาการู้สึกบางอย่าง มันเร็วเกินไปที่จะประเมินเขา มันเป็นมาตรการป้องกันไว้ก่อนในตอนนี้ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ข่าวดี